การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน สวัสดีครับน้องๆทุกคนกลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ที่ร้านเบเกอรี่ จอย วิน ปุ๊ก นัดกันครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เราไปพบกับจอย ปุ๊กและวินกันเลยครับ
สวัสดีจ้ะจอย วิน ขอโทษที่เรามาสาย สั่งอะไรกันหรือยังจ๊ะ สั่งแล้วจ้ะปุ๊กก็สั่งมาทานด้วยกันสิ จ้า สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะจ๊ะจอย
พูดถึงวันเกิดจอย เรานึกถึงเรื่องเศษส่วนที่เราคุยกันเลย
คือเรามีเรื่องสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเศษส่วนจำนวนไหนมากกว่ากัน
ง่ายมากเลยจอย แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องเศษส่วนกันก่อนนะ เศษส่วนประกอบด้วยตัวเศษซึ่งอยู่ด้านบน และตัวส่วนซึ่งอยู่ด้านล่าง โดยมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษแสดงจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึง ตัวส่วนแสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน เช่น เศษ1ส่วน2มี 1 เป็นตัวเศษอยู่ด้านบน และมี 2 เป็นตัวส่วนอยู่ด้านล่าง ทีนี้เราลองมาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะ วินจะทำกระดาษที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วแบ่งให้เป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน จากนั้นวินจะระบายสีแดง 1 ส่วน แล้วระบายสีน้ำเงิน 3 ส่วน ไหนจอยลองบอกวินหน่อยสิว่า ส่วนที่ระบายสีแดงเขียนแทนด้วยเศษส่วนใด
ส่วนที่ระบายสีแดง เขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน5จ้ะ
ถูกต้องแล้วจอย แล้วปุ๊กรู้ไหมว่า ส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน เขียนแทนด้วยเศษส่วนใด
ส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน เขียนแทนด้วยเศษ3ส่วน5จ้ะ
เก่งมากเลยปุ๊ก จากส่วนที่ระบายสีจะเห็นว่าส่วนที่ระบายสีแดงน้อยกว่าส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน หรือมีส่วนที่ระบายสีน้ำเงินมากกว่าส่วนที่ระบายแดงนั่นเอง ดังนั้นเศษ1ส่วน5น้อยกว่าเศษ3ส่วน5เขียนแทนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ หรือเศษ3ส่วน5มากกว่าเศษ1ส่วน5เขียนแทนด้วยเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้จ้า มาดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่า พิจารณาแถบกระดาษ2แผ่นที่เท่ากันที่แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน แถบที่ 1 ระบายด้วยสีแดง2ส่วน ดังนั้นส่วนที่ระบายสีแดง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เศษ2ส่วน4แถบที่ 2 ระบายด้วยสีน้ำเงิน3ส่วน ดังนั้นส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือเศษ3ส่วน4จากรูปจอยจะเห็นว่ามีส่วนที่ระบายสีแดงน้อยกว่าส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน หรือมีส่วนที่ระบายสีน้ำเงินมากกว่าส่วนที่ระบายสีแดงนั่นเอง ดังนั้นเศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4เขียนแทนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า ได้เศษ2ส่วน4น้อยกว่าเศษ3ส่วน4หรือเศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน4เขียนแทนด้วยเครื่องหมายมากกว่า ได้เศษ3ส่วน4มากกว่าเศษ2ส่วน4
แล้วถ้าเปลี่ยนจากแถบกระดาษรูปสี่เหลี่ยมเป็นรูปวงกลมละจ๊ะ งั้นลองดูตัวอย่างรูปวงกลมกันนะ รูปวงกลมสองรูปแบ่งเป็น8ส่วนเท่ากัน วงกลมที่1ระบายด้วยสีแดง2ส่วน ดังนั้นส่วนที่ระบายสีแดงเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เศษ2ส่วน8วงกลมที่2ระบายด้วยสีน้ำเงิน4ส่วน ดังนั้นส่วนที่ระบายสีน้ำเงินเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้คือเศษ4ส่วน8จากรูปจะเห็นได้ว่ามีส่วนที่ระบายสีแดงน้อยกว่าส่วนที่ระบายสีน้ำเงิน หรือมีส่วนที่ระบายสีน้ำเงินมากกว่าส่วนที่ระบายสีแดง ดังนั้นเศษ2ส่วน8น้อยกว่าเศษ4ส่วน8เขียนแทนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่า ได้เศษ2ส่วน8น้อยกว่าเศษ4ส่วน8หรือเศษ4ส่วน8มากกว่าเศษ2ส่วน8เขียนแทนด้วยเครื่องหมายมากกว่า ได้เศษ4ส่วน8มากกว่าเศษ2ส่วน8เราเข้าใจแล้วล่ะ ว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างรูปที่เหมือนกันและแบ่งส่วนเท่ากัน รูปที่มีส่วนที่ระบายสีน้อยกว่าจะมีเศษส่วนน้อยกว่า
ทีนี้เราลองมาดูการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน โดยไม่มีรูปประกอบนะ เราสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันได้ โดยดูที่ตัวเศษ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่า เศษส่วนนั้นจะมากกว่า
เหมือนกับการเปรียบเทียบรูปที่เหมือนกันและแบ่งส่วนเท่ากัน โดยดูส่วนที่ระบายสี ถ้ามีส่วนระบายสีมากกว่า เศษส่วนนั้นก็จะมากกว่า ใช่ไหมจ๊ะ
ถูกต้องครับปุ๊ก เราลองมาดูตัวอย่างกันนะ ลองเปรียบเทียบเศษ1ส่วน4กับเศษ2ส่วน4จากหลักการที่ว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษ ถ้าตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่า เศษ1ส่วน4กับเศษ2ส่วน4มีตัวส่วนเท่ากันคือ4จึงพิจารณาเฉพาะตัวเศษเนื่องจาก1น้อยกว่า2ดังนั้นเศษ1ส่วน4จึงน้อยกว่าเศษ2ส่วน4หรือเราสามารถกล่าวได้ว่าเศษ2ส่วน4มากกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเอง
ต่อไปเปรียบเทียบระหว่างเศษ7ส่วน9กับเศษ2ส่วน9จากการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษถ้าตัวเศษมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าเนื่องจากเศษ7ส่วน9กับเศษ2ส่วน9มีตัวส่วนเท่ากันคือ9ดังนั้นพิจารณาเฉพาะตัวเศษคือ7และ2เนื่องจาก7มากกว่า2ดังนั้นเศษ7ส่วน9มากกว่าเศษ2ส่วน9หรือเศษ2ส่วน9น้อยกว่าเศษ7ส่วน9นั่นเองเราเข้าใจแล้วจ้ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปกันอีกทีนะคะ ในการเปรียบเทียบระหว่างรูปที่เหมือนกันและแบ่งส่วนเท่ากัน รูปที่มีส่วนที่ระบายสีมากกว่าจะมีเศษส่วนมากกว่า ในการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่า ขนมมาเสิร์ฟแล้วปุ๊กกับเพื่อนๆขอทานขนมก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ